สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีชโดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวที่ลูฟี่เนี่ยเขานั้นอาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่จะได้คืนชีพนะฮะกองทัพโบราณที่จะมาทำลายเผ่ามังกรฟ้าหลังจากนี้ก็เป็นได้ ซึ่งนั่นก็เพราะว่าในตอนนี้ก็จะมีเรื่องราวมากมายนะฮะที่มันได้มีการเปิดเผยเรื่องราวมากมายแล้วก็ได้มีการปูเรื่องราวออกมา อย่างเช่นเนื้อหาในตอนล่าสุดก็จะมีเรื่องราวที่ดากอนเนี่ยจู่ๆพวกเขานั้นก็พูดออกมานะว่าคณะปฏิวัติเนี่ยกำลังจะเริ่มต้นการต่อสู้ครั้งใหญ่อะไรประมาณนี้ใช่ไหมฮะมันก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่เหมือนกับว่าจะเป็นการบอกไปนะว่าอีกไม่นานวันพีชนี่ก็จะมีสงครามการต่อสู้ครั้งใหญ่เกิดขึ้นซึ่งนั่นก็คือการต่อสู้ระหว่างคณะปฏิวัติแล้วก็เผ่ามังกรฟ้าที่ก่อนหน้านี้พวกดากอนเนี่ยพวกเขานั้นก็พูดชัดเจนนะว่าจะเปิดสงครามกับเผ่ามังกรฟ้าเพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่าหลังจากนี้นั่นก็จะเป็นการชัดเจนนะฮะว่าอีกไม่นานการปะทะกับเผ่ามังกรฟ้านั้นก็จะเริ่มต้นขึ้นและล่าสุดพวกดากอนนั้นก็ได้รับรู้ผ่านซาโบเลยนะว่าบนบัลลังก์แห่งความว่างเปล่านั้นมีคนนั่งอยู่บนนั้นและคนที่นั่งอยู่บนนั้นนั้นก็ไม่ใช่ใครนั่นคือท่านอิม และถึงแม้จะบอกนะว่าคณะปฏิวัติเนี่ยจะเปิดสงครามกับเผ่ามังกรฟ้าก็ตามนะฮะแต่ว่าเผ่ามังกรฟ้านั้นก็จะมีท่านอิมห้าผู้เฒ่าและก็รัฐบาลโลกนั้นคอยปกป้องมันก็เลยกลายเป็นเหตุผลที่ว่าถ้าเกิดว่าดากอนเนี่ยจะเปิดศึกกับเผ่ามังกรฟ้าจริงๆในตอนนั้นนะฮะพวกเขานั้นก็อาจจะต้องต่อสู้กับรัฐบาลโลกด้วยก็เป็นได้ และยิ่งไปกว่านั้นเนื้อเรื่องในตอนนี้ก็เริ่มมีการเชื่อมโยงเลยนะว่าดากอนนั้นเคยชวนเวก้าพังนั้นเข้าพบมาก่อนและพวกเขาทั้งสองคนเนี่ยก็ต่างรู้จักกันและก่อนหน้านี้เวก้าพังเมื่อเขานั้นได้รับรู้ว่าตัวเองได้ถูกหมายหัวโดยรัฐบาลโลกเนี่ยคนแรกที่เขานั้นโทรหานั่นคือดากอนมันก็เลยกลายเป็นจุดเชื่อมโยงนะว่าหลังจากนี้ดากอนและกับเวก้าพังเนี่ยพวกเขานั้นกำลังจะรวมตัวกันที่คณะปฏิวัติแล้วก็ร่วมมือกันในการต่อสู้กับรัฐบาลโลกหรือไม่เพราะว่าการประกาศของดากอนในตอนล่าสุดเนี่ยมันก็จะเป็นคำพูดหลังจากที่ดากอนได้ยินเรื่องราวจากเวก้าพังชากาที่คุยกับเขามันก็เลยไม่แน่นะว่าการที่พวกดากอนเนี่ยพูดออกมานะว่าการต่อสู้ของคณะปฏิวัตินั้นกำลังจะเริ่มต้นขึ้นเนี่ยมันก็อาจจะเป็นเพราะเวก้าพังกำลังจะเข้าร่วมกับคณะปฏิวัติก็เป็นได้นะฮะเพราะว่าในตอนนี้เวก้าพังตัวจริงจู่ๆเขานั้นก็พูดกับลูฟี่ที่เป็นลูกของดากอนว่าเขานั้นรู้อยู่แล้วนะว่าสักวันหนึ่งลูฟี่เนี่ยจะต้องมาที่เกาะแห่งนี้แล้วก็ยังบอกด้วยนะว่าการมาเจอกันระหว่างเขาแล้วก็ลูฟี่เนี่ยมันเป็นโชคชะตาเพราะฉะนั้นเวก้าพังนั้นก็เลยขอให้ลูฟี่พาเขานั้นออกไปจากเกาะเอ็กเฮด มันก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่เชื่อมโยงนะว่าลูฟี่เวก้าพังแล้วก็ดากอนดูเหมือนพวกเขาในตอนนี้เนี่ยเรื่องราวของพวกเขานั้นกำลังเชื่อมโยงกันและเรื่องราวของพวกเขานั้นก็จะมาบรรจบกันแล้วก็เจอกันในที่สุด เพราะฉะนั้นจากเนื้อหาในตอนล่าสุดทั้งหมดเนี่ยเราก็จะเห็นได้นะว่าเนื้อเรื่องในตอนนี้นะฮะมันกำลังปูเนื้อหาให้เวก้าพังและก็ลูฟี่เนี่ยได้ไปเจอกับพวกคณะปฏิวัติหลังจากนี้โดยที่มีตัวเชื่อมกันนั่นคือบอนนี่นะฮะที่เธอนั้นมาขอร้องให้เวก้าพังนั้นไปรักษาคุมะ และนี่ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ลูฟี่และก็ดากอนเนี่ยจะได้ร่วมมือกับเวก้าพังในการต่อสู้รัฐบาลโลกนะฮะ และเนื้อหาในตอนนี้ก็จะเริ่มได้มีการปูเรื่องราวเกี่ยวกับอาณาจักรโบราณและก็หนึ่งร้อยปีแห่งความว่างเปล่าที่ในตอนนี้เราได้รับรู้แล้วนะว่าอาณาจักรโบราณเนี่ยแท้จริงแล้วมันมีวิทยาการที่ล้ำหน้ากว่าในปัจจุบัน แล้วก็ล่าสุดเรื่องราวเกี่ยวกับหุ่นยนต์โบราณที่มาจากเก้าร้อยปีก่อนเนี่ยมันก็จะมีเรื่องราวที่เวก้าพังนั้นไม่สามารถเลียนแบบมันได้เพราะว่าก็ยังไม่รู้นะว่าหุ่นยนต์ตัวนั้นเนี่ยใช้พลังงานอะไรในการขับเคลื่อนใช่ไหมฮะซึ่งผมคิดว่ามีโอกาสสูงมากที่ต้นตอของพลังนั้นเนี่ยมันน่าจะมีความเกี่ยวข้องกับลูฟี่แล้วก็ลูฟี่เนี่ยก็น่าจะเป็นกุญแจสำคัญในการฟื้นคืนชีพหุ่นยนต์ตัวนั้น เพราะว่าลูฟี่นั่นคือจอยบอยที่กลับมาและเขาเนี่ยก็ยังมีความสามารถของเทพดวงอาทิตย์นิกะแล้วก็อย่างที่เราคุยกันไปหลายคลิปว่าลูฟี่เขานั้นมีความสามารถของเทพดวงอาทิตย์แต่ว่าลูฟี่นะฮะก็ยังไม่เห็นจะใช้ความสามารถของเทพดวงอาทิตย์สักครั้งมันก็เลยเป็นข้อสงสัยนะว่าหลังจากนี้เนี่ยลูฟี่นั้นจะมีความสามารถที่เหมือนกับเทพดวงอาทิตย์ตอนไหน แล้วเมื่อเราพูดถึงเรื่องราวของจอยบอยและก็เทพดวงอาทิตย์นิกะมันก็จะมีเรื่องราวที่เชื่อมโยงนะว่าหนึ่งร้อยปีแห่งความว่างเปล่าเนี่ยมันก็จะมีจอยบอยคนก่อนที่มีความสามารถของเทพดวงอาทิตย์นิกะเหมือนกัน มันก็เลยน่าสนใจนะว่าพลังของเทพดวงอาทิตย์มันจะเป็นพลังที่ใช้ในการขับเคลื่อนหุ่นยนต์โบราณตัวนั้นหรือไม่ เพราะว่าสิ่งที่มันเชื่อมโยงหุ่นยนต์โบราณกับจอยบอยนะฮะนั่นคือในช่วงเวลาเมื่อสองร้อยปีก่อนมันคือช่วงเวลาที่เกิดการเหยียดเผ่ามนุษย์เงือกและเพื่อนๆก็น่าจะรู้กันดีนะว่าจอยบอยเนี่ยเขานั้นเคยสัญญาบางอย่างกับเจ้าหญิงเงือกเอาไว้แต่ว่าจอยบอยคนก่อนเนี่ยก็ทำไม่สำเร็จ ผมก็เลยคิดว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเผ่ามนุษย์เงือกเนี่ยมันน่าจะเป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้หุ่นยนต์ยักษ์โบราณเกิดการเคลื่อนไหวและก็บุกไปที่เมริจัวนะฮะเพราะว่ามันก็น่าคิดนะว่าหุ่นยนต์ยักษ์โบราณตัวนี้เนี่ยมันมีหน้าที่ปกปักรักษาเผ่ามนุษย์เงือกแทนจอยบอยหรือไม่เพราะว่าการที่มันอยู่มาตลอดเจ็ดร้อยปีโดยที่ไม่เคลื่อนไหวเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องที่บังเอิญกันไปหน่อยนะฮะที่จู่ๆมันก็เคลื่อนไหวในช่วงเวลาที่เผ่ามนุษย์เงือกนั้นมีภัยเพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่าหุ่นยนต์ยักษ์ตัวนั้นมันก็ต้องมีความเกี่ยวข้องกับจอยบอยคนก่อนและก็พลังงานพวกนั้นเนี่ยมันก็อาจจะมาจากพลังของเทพโนทินิกะที่ทำให้พลังงานของหุ่นยนต์โบราณตัวนั้นเนี่ยมันอยู่ได้ยาวนานมาถึงเจ็ดร้อยปี และในช่วงเวลาที่กลุ่มหมวกฟางเนี่ยเข้ามาที่เกาะเอเคนี่ก็จะมีเรื่องราวที่เวก้าพังนะฮะอธิบายเรื่องราวของสิ่งประดิษฐ์ต่างๆว่ามันสามารถทำอะไรได้และพวกเขาเนี่ยได้รับพลังงานมาจากการเผาไหม้และก็เปลวเพลิงใช่ไหมฮะ และถ้าเกิดเวก้าพังสามารถหาเปลวเพลิงที่ไม่มีวันดับได้เนี่ยพวกเขาเนี่ยก็จะสามารถสร้างดวงอาทิตย์เทียมเพื่อใช้มันเป็นพลังงานเพื่อใช้ในการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศทั่วโลก และการที่เวก้าพังพูดสมมุติเรื่องราวเกี่ยวกับดวงอาทิตย์เทียมขึ้นมาเนี่ยการพูดแบบนี้เนี่ยจะเป็นการปูเรื่องราวหรือเปล่านะว่าหลังจากนี้พลังเทพดวงอาทิตย์ของลูฟี่เนี่ยจะตื่นขึ้นจนมันทำให้เขาเนี่ยเป็นพลังที่แท้จริงของนิกะและมันก็ยังกลายเป็นต้นตอของพลังงานดวงอาทิตย์เทียมนะฮะเพื่อทำให้เวก้าพังเนี่ยปลุกชีพหุ่นยนต์ยักษ์โบราณขึ้นมาอีกครั้งและหลังจากนั้นก็สร้างหุ่นยนต์ยักษ์โบราณเลียนแบบเพื่อใช้ในการสร้างกองทัพและก็ใช้ในการต่อสู้กับเผ่ามังกรฟ้าก็เป็นได้ เพราะว่าจากเนื้อหาหลายๆอย่างจากวันพีชล่าสุดเนี่ยมันก็จะทำให้เราวิเคราะห์และพอคาดการณ์ได้ว่าเนื้อเรื่องหลังจากนี้เนี่ยมันก็จะมีโอกาสที่วันพีชเนี่ยจะไปในทิศทางนี้เหมือนกันนะฮะ โอเคและเนื้อหาทั้งหมดที่เราจะมาวิเคราะห์แล้วคุยกันในคลิปนี้นี่ก็จบลงเพียงเท่านี้ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ๆช่องเรา ส่วนวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ